วันนี้พาทุกท่านมาชม มังกรทำด้วยไม้นะครับ ติดตามผมมานะครับ ชมตั้งแต่ด้านหัวครับ หัวของมังกรทำด้วยไม้ ไม้สัก มาตกแต่งต่อกันประติดประท่อน <coughs> ดูก็เป็นเอกลักษณ์สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานไม้ ตกแต่งด้วยดอกไม้ ในน้ำก็มีปลา ในนาก็มีข้าวนะครับ เป็นวัดอีกวัดหนึ่ง ที่ตกแต่งด้วยมังกรไม้ สะพานไม้ มีบ่อน้ำ สระปลา ทำสะพานไม้ข้ามนะครับ มังกรทอง ทำด้วยไม้ต่อกันประดิษฐ์ประดอน ตกแต่งประดับทาสีแล้วก็สวยงามนะครับ มังกรพ่นไฟ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอพรกับต้นไม้ตะเคียนใหญ่ ใครได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคนะครับ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ